สวัสดีครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับ วันนี้ผมมี ของเล่นมาใหม่อีกแล้วนะครับ ของเล่นมาใหม่เลย ช่วงนี้ฝนตกนะครับ ก็ เอางี้ดีกว่า ผมไม่ได้มาขายของนะครับ อันนี้ผมซื้อมาใช้เองเนาะ แล้วแบรนด์ที่ผมเลือกก็เป็นแบรนด์ที่แบบเพื่อนๆเห็นกันทั่วไปอยู่แล้วนะครับ เป็นสินค้าที่ มีมาตรฐานนะครับ หาซื้อได้ง่ายนะครับ ถ้าใครชอบแบรนด์อื่นก็ใช้แบรนด์อื่นนะครับ นี่ไม่ได้ ว่าอะไรนะครับ ตัวที่ผมใช้นะครับเป็น 3M นะครับ นี่ เป็นผลิตภัณฑ์เคลือบกระจกนะครับ เคลือบกระจก ก็คือเนี่ยเขาทำตามรูปไว้ให้ดูครับ ก็เราก็ทาไปที่กระจก แล้วพอน้ำ หล่นใส่หรือฝนตกใส่ มันก็จะไม่ขึ้นเป็นเม็ดๆนะครับ มันจะไหลลง คือมันอาจจะไม่ 100% แต่มันช่วยได้เยอะมากนะครับ ก็ขวดหนึ่ง200 มิลลิลิตรนะ ฟรีผ้าเน่าๆผืนหนึ่งกับถุงมือนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ว่า มันได้อะไรมาบ้าง นี่ก็จะได้ขวดมันมาครับ ขวดมันมาแบบนี้ ปึ๊บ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  ก็ไม่มีอะไรมากครับ วิธีใช้นะครับ เราก็ดูเลย นี่ใช้เคลือบภายนอก กระจกนะครับ รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ได้หมดนะครับ เพราะว่า รถทุกคันย่อมมีกระจกมองข้างนะครับ ก็ควรจะเคลือบนะครับ แต่รถยนต์อาจจะใช้ได้เยอะหน่อยคุ้มค่าหน่อย ก็คือจะมีกระจกด้านหน้าด้านหลังด้านข้างประตูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไม่มีอะไรยากครับเนี่ย วิธีใช้ นะครับ 1ก็ทำความสะอาดกระจกนะครับ 2นะครับ เช็ดให้ พื้นผิวกระจกสะอาดแห้งนะครับ แล้วก็เท 3M ลงไปนะครับ 3ก็เช็ดเป็นกลม เล็กๆนะครับ ให้ทั่วกระจก ทิ้งไว้แห้งจนขึ้นฝ้าก็คือน่าจะเป็นขาวๆนะครับ แล้วก็ใช้ผ้าชุบหมาดๆนะครับ เช็ดจนกระจกใส ใช้ผ้าขนนุ่มเช็ด คราบจนขึ้นเงาแค่นี้เองครับ ก็ ควรทำสัก2รอบนะครับ รอบแรก เสร็จปุ๊บแห้งปุ๊บก็ทำรอบ2นะครับ ข้อควรระวัง ของเหลวนี้ไวไฟนะครับ แล้วก็เป็นอันตราย เมื่อกินเข้าไปนะครับ คงไม่มีใครกินนะครับ แต่ก็เก็บให้พ้นจากมือเด็กนะครับ แล้วก็ระคายเคืองดวงตาอย่างรุนแรงก็คือระวังเข้าตานะครับ เป็นไปได้ใครมีแว่นนิรภัยก็ใส่แว่นนิรภัย ป้องกันได้นะครับ แล้วก็ กลิ่นนะครับ อาจทำให้ง่วงซึมหรือมึนงงนะครับก็ต้องระวังกันด้วยนะครับ ในถุงก็นี่มีถุงพลาสติกนึง กับผ้าไว้เช็ด1ผืน แล้วเราก็หาผ้าของเรามาเองอีก1ผืน ประมาณนั้นครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าใช้ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกับหมวกกันน็อกให้ดูก่อนเนาะแล้วก็ค่อยไปลองกับรถเนาะ เอาละครับ เดี๋ยวผมจะลองกับชิวหมวกกันน็อกเนาะเดี๋ยวผมถอดก่อนนะ ยังไงวะ ถอดชิวไม่ได้ถอดนาน ปึ๊บ กดโจ๊ะ แล้วก็กดโจ๊ะหลุดแล้ว เรียบร้อย นะครับ แล้วก็จะได้ชิวหมวกกันน็อกมา แล้วก็เช็ดเอาผ้าชุบน้ำเช็ดทำความสะอาดก่อนนะครับ ให้มันไม่มีคราบ เช็ดให้มันไม่มีคราบ เช็ดข้างในข้างนอกเลยครับ ประมาณนี้ จริงๆจริงๆเช็ดแต่ข้างนอกก็ได้นะครับ แต่ว่า หมวกกันน็อกมันค่อนข้างเช็ดง่ายนะครับ เราก็เช็ดทั้งในทั้งนอกไปเลย ชิวมัน แต่ถ้าเป็นรถยนต์ไม่ต้องไปเช็ดข้างในนะครับ เช็ดแต่ข้างนอกกับกระจกมองข้างพอนะครับ เพราะข้างในมันไม่มีทางโดนน้ำอยู่แล้วนะ ไม่ต้องไปเช็ด ประมาณนี้เช็ด นะครับ แห้งแล้วนะ ปึ๊บ ก็ไม่ยากครับเขย่าน้ำยา ลงผ้าเลย นี่นะ ระวังเข้าตานะครับเวลาปิดฝา ต้องระวังนิดนึง ก็เช็ดลงไปเลย เช็ดลงไปเลย นะครับ กลิ่นก็ มีความคล้าย กลิ่นน้ำยาเช็ดกระจกอยู่ส่วนหนึ่งนะครับ เขาคงผสมมาให้กระจกมันใสด้วย แล้วก็ ป้องกันน้ำด้วยนะครับ น่าจะเป็นน้ำยาเช็ดกระจก ผสมพวกซิลิโคนหรือเปล่าผมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ส่วนผสมของเขา นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็รอสักพัก นะครับ รอสักพักให้มันขึ้นแบบ เหมือนขึ้น ฝ้าขึ้นอะไรเลอะๆขึ้นมานะครับ พอมันเริ่มขึ้นมาปุ๊บ นะครับ เราก็จะ เช็ดมันออกนะครับ ก็ทิ้งไว้สัก 2-3 นาทีก็ได้นะครับ แล้วเราค่อย เช็ดออก ผมก็เช็ดดู ว่ามันจะ โอเคหรือเปล่านะ ถ้าเราไปซื้อเป็นน้ำยาเช็ดชิวโดยเฉพาะ เขาก็ขายแพงเกินไปครับ ไอ้น้ำยาเช็ดชิวหมวกกันน็อกนะ ถ้าเราซื้ออย่างนี้เราคุ้มกว่าเยอะเลย ผมว่ามันคือน้ำยาตัวเดียวกันแหละ ก็ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้ว ง่ายๆ ใครๆก็ใช้ได้ เดี๋ยวไปดูรถยนต์กันครับ พอแล้ว ไปพักเลยหายยัง
เออ กินกาแฟก่อน